สารพัดธรรม เพราะฉะนั้น ใน พฤตินัยแล้วเนี่ยนะครับ การโฟนอินอะไรต่างๆเนี่ยมัน มันเห็นชัดว่า มาบงการแก้วสามประการของทักษิณก็คือหนึ่งพรรคการเมือง
ครับ
สองมวลชน
ครับ
สามกองกำลังติดอาวุธ
อืม
นะครับตรงนี้ประชาธิปไตยหรือไม่
ครับ
ครับอันนี้ <laughs> เป็นสิ่งที่ปวงชนชาวไทยจะต้องเอ่อถามตัวเองอ่ะมันประชาธิปไตยเหรอครับ
นี่ ครับในเมื่อสี่ข้อที่ทางหน่วยข่าวกรองหรือว่า สมชเนี่ยนะเขาว่าเขาอ้างมาเนี่ยว่าจะมีการล้อมจับนายกจะมีการบุกสถานที่ราชการจะมีการเผาบ้านเผาเมืองมีอาวุธ ขนเข้ามาในการชุมนุมจะมีการล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในเมื่อทั้งสี่ข้อเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาปรากฏว่าไม่มีสักข้อเลย
ไม่มีสักข้อเลยก็เป็นความชอบธรรมอันบริสุทธิ์
ฮะ ครับ
ของมวลมวลชนภายใต้การสื่อนำผมใช้คำว่าสื่อนำนะครับ
ครับ
นะครับการสื่อนำของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะครับ
อืม ครับ
ก็ครบถ้วน ชอบธรรม
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญ นะครับมาตราหกสิบสามอย่างชัดเจน
อืม
นะครับ
ทีนี้การชุมนุมตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญก็คือมีการประกาศการชุมนุมมีการกำหนดเวลานะครับและก็มีการประกาศโดยการ อบอกว่าปราศจากอาวุธมีการประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบในพื้นที่โดยเฉพาะนครบาลก็เดินทางเข้าไปเจรจาทำความชี้แจง ในเรื่องของการขอใช้พื้นที่ต่างๆจุดต่างๆนะครับรวมทั้งการประสานห้องน้ำการกำหนดพื้นที่เวทีกำหนดเส้นทางรวมถึงที่จอดรถด้วย คุยกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วก็มีการชุมนุมแต่อยู่ๆหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า องค์การพิทักษ์สยามนั้นไม่ได้ขัดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญตามที่ นายเรืองไกรไปยื่นเนี่ย ทำไม รัฐบาลยิ่งลักษณ์ถึงต้องประกาศพรบความมั่นคงและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าพื้นที่เหมือนเป็นการเตรียมการมาก่อนล่วงหน้าเป็นอย่างดี
โอ้ ครับ
อืม
เราเรียกว่า อะไรล่ะ ยุทธการนะครับ สยบม็อบในประเทศไทย แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
นะสยบม็อบในประเทศไทยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับตรงนี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่านะครับในการปิดกั้นสะพานมัฆวานเนี่ยนะครับ ซึ่ง คุณอภิวัฒน์เนี่ยได้เห็นมากับตา
ครับ ครับ
ผมอยู่บนเวทีนะครับผมก็มองแต่ มวลชนที่ค่อยๆขยายจำนวนไปเรื่อยๆเนี่ยครับเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
ครับ
แต่ตรงนั้นเนี่ย ประการแรกเลยเนี่ย สะพานมัฆวาน ไม่ใช่สถานที่เป็น ที่สาธารณะ
อืม
เป็นที่สัญจรสาธารณะ
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าตำรวจจะบอกว่าปิดกั้นทางจราจรแต่ต้องให้คนเดินเพราะว่า มันมีทางคนเดิน
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องถามประชาชนว่า มาบอกว่าปิดกั้น การจราจรนะครับแต่ไม่ให้คนเดินข้างทางเนี่ย
ครับ
สะพานพระควานเนี่ยเป็นที่สาธารณะหรือไม่
ครับ
ไม่ใช่สถานที่ราชการเป็นที่สาธารณะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
แต่
คนก็เดินได้ในทางคนเดินเนี่ยถูกไหมครับ
ครับ
แต่ปิดหมดเลย
ปิดหมดเลย
ปิดหมดเลยครับผมเองก็จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็น ยุทธศาสตร์ ปิดประตูตีแมว
ท่านผู้ชมกับท่านวัชระอยากได้ยินไหมว่าตำรวจพูดว่ายังไง
นะครับ อ้าวเชิญท่านเลยครับ
ตำรวจพูดว่าพี่น้องอย่าเข้าไปนะ ที่นี่เป็นเขตหวงห้ามตามประกาศพรบความมั่นคงที่สำคัญเป็นเขตพระราชฐาน
เป็นที่สาธารณะ
อืม
อยู่ห่างไกลจากเขตพระราชฐาน
อ่า
มากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะตรงนี้เนี่ยมันมันหมายถึงอะไรล่ะ
อืม
ตำรวจเนี่ยวางแผนนะครับที่จะบิดเบือน ข้อเท็จจริง
ครับ
เมื่อประชาชนเขาไม่เชื่อ เขาก็งงว่า ในเมื่อมันเป็นที่สาธารณะ
ครับ
เขาต้องการจะผ่านคุณมาปิดแล้วก็
อืม
เป็นความเขาเรียกอะไรเป็นความตั้งใจที่รัฐเนี่ยต้องการที่จะเกิดความวุ่นวายตรงนี้เป็นจุดหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ที่ผมทราบมาก็คือว่ามีการติดต่อในระดับ นะครับ ในระดับเอ่อเขาเรียกอะไรหัวหน้า ผู้รับผิดชอบนะครับ หัวหน้ารับผิดชอบ ความปลอดภัยถูกไหมครับกับตำรวจตำรวจก็ยื้อกันไปยื้อกันมาระหว่าง
ครับครับ อืม
ผู้บัญชาการ ตำรวจสันติบาล
ครับ
โทษผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโทษครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเขาก็ยื้อกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจนครบาล ครับ อืม
ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับก็ยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างเงี้ยพยายามที่จะทำให้เวลามันผ่านไปนะครับผ่านไปทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเช้ายังไม่เปิดการชุมนุมเลยถูกไหมครับการชุมนุมเปิดเวลา
ครับ อืม ครับ
ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งอะไรตามที่ทราบกันเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่เมื่อประชาชนจะขอผ่าน
อืม
เขาก็ปิดกั้นแล้วนะครับปิดกั้นแล้ว
ปิดกั้นตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบสอง
ครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเหตุการณ์ก็ไม่เกิดเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากถูกไหมครับ
ครับ อืมอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแผนการร้ายอยู่แล้วนะครับเป็นแผนการร้ายเพื่อที่จะ
ครับ
มาบอกว่า เนี่ยจะเมื่อประชาชนเต็มแล้วจะเปิดให้
ครับ
เมื่อประชาชนเต็มแล้วจะเปิดให้
อืม
นะครับ
นี่คือข้ออ้างข้อตกลง
อันนี้ขออ้างนะครับสอง ไม่อยากให้เข้ามาเพราะเดี๋ยวจะมีคนไปยึดทำเนียบนะครับซึ่งมันก็ไม่เกิด
อืม ครับ
นะครับจะมาอ้างอะไรก็ตามเนี่ยมันยังไม่เกิดแน่นอนถ้าเกิดเนี่ยนะครับประการแรกเลยเนี่ย มันต้องทำกันอยู่แล้วนะครับมันทำตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะเป็นประชาชนที่
ครับ
อยู่ในบริเวณที่อยู่ข้างๆทำเนียบเนี่ยนะครับก็สามารถจะทำได้อยู่แล้วถ้าจะต้องยกระดับการชุมนุมถูกไหมครับแต่มันไม่เกิดทุกอย่างเป็นไปอย่างสงบนะครับเรียบร้อยนะครับเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยใช้จุดเนี่ยเป็นจุดที่จะขยายผลในการยกระดับความรุนแรงของเขาเอง
ครับ อืม อืม ครับ
กับยกระดับความปั่นป่วนให้เกิดความสับสนวุ่นวาย
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าการใช้ แก๊สน้ำตาเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ก่อนนะมันเกิดตั้งแต่ก่อนที่จะมีเอ่ออะไรล่ะมีการประกาศเปิดการชุมนุมด้วยซ้ำไป
ครับ
ซึ่งคุณอภิวัฒน์อาจจะ เล่าเหตุการณ์นี้ได้ดีกว่าผมเพราะว่าอยู่ใกล้เหตุการณ์นะครับ
คือผมอยู่แยกมิสกวันนะเจ้าที่ตำรวจบอกว่าไม่ให้พี่น้องเข้าไปเพราะว่ามันมีสถานที่ราชการเป็นที่ เป็นที่ห่วงห้ามเป็นที่ประกาศพรบความมั่นคงเช่นเขาบอกนะฮะกระทรวงศึกษาธิการทำเนียบรัฐบาลกองทัพภาคที่หนึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลและก็มีหน่วยทหารใกล้เคียงด้วยมีสถานที่ราชการหลายแห่งมีอาคารสหประชาชาติด้วยนี่คือข้ออ้างของเขา
ครับครับ
นะ
เพราะตรงนี้ไงฮะ
ครับ
มันเป็นประเด็นของการปิดประตูตีแมว
อืม
นะครับตรงนี้ถามว่าไอ้ยุทธศาสตร์เนี่ยหรือยุทธวิธีเนี่ยเอาเริ่มยุทธศาสตร์ก่อนก็คือว่าตั้งใจที่จะให้เกิดความวุ่นวาย
อืม
ตั้งใจที่จะให้เกิดอารมณ์ในมวลชน
ครับ
ตั้งใจที่จะยั่วยุกาดตั้งใจตั้งใจที่จะให้มีการ พัฒนาในการยกระดับ
ครับ
ของการชุมนุมนะครับแต่มันไม่เกิดไง
ครับ อืม
มันไม่เกิดมันไม่เกิดนะครับก็หมายความว่า ตรงนี้ โอเคแผนแรกก็เสียหายไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เข้าได้ก็คือว่าข่มขู่ นะครับข่มขู่ คนที่บริสุทธิ์คนกรุงเทพที่บริสุทธิ์นะครับเพื่อจะไม่ให้มาเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็เขาก็ได้ตามเป้าหมายนะครับก็ได้ตามเป้าหมายนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ว่ากันก็คือว่าโอเคคุณชนะคุณเก่งคุณฉลาดนะครับก็ไม่เป็นไร
อืม อืม ครับ
นะครับ
<laughs> ทีนี้ถ้า ทุกอย่างเขาเขาประกาศชัดเจนแล้วล่ะ ว่าเขาอ้างว่ามันเป็นพื้นที่ประกาศพรบความมั่นคงนะ ก็คือพื้นที่ดุสิต พื้นที่เขตพระนครพื้นที่ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับแต่ พื้นที่สามเสน หลักสี่ดอนเมือง นะครับ ทุ่งสองห้องตลิ่งชัน นะ ฝั่ง วงเวียนใหญ่ดาวคะนองพระรามสี่สาทรสีลมเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ประกาศแล้วทำไมไม่ให้พี่น้องสัญจรล่ะ ก็มีด่านต่างๆอยู่ผมผมตะเวนดูหมดนะครับ
ครับครับครับ
ก็มีด่านสกัดเรียกพี่น้องประชาชนลงมาถ้านั่งกันเกิน ถ้ามีท้ายรถปิกอัพก็ต้องลงมาตรวจก่อนนะครับถ้าบอกว่าจะไปชุมนุมที่ลานพระบรมรูปก็ไม่ให้ไป
ครับ
นะมีการ ยึดใบขับขี่มีการเขียนใบสั่งมีการสารพัดฉะนั้นสามพื้นที่ เขตพื้นที่ที่เขาประกาศเนี่ย เป็นพื้นที่พรบความมั่นคงก็อยากจะถามท่านวัชระว่าในฐานะที่เป็นโฆษกองค์การพิทักษ์สยามเนี่ยมองเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ นะเจ้าหน้าที่รัฐสกัดรถตั้งแต่เชียงใหม่แพร่ลำปางนะครับพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์ จันทบุรีนะครับปราจีนบุรีนครนายก สีคิ้วนะครับ อยุธยาวังน้อยบางปะอินพระรามสองเพชรบุรีบางสะพาน บางนา มองยังไงครับตรงนี้การปฏิบัติหน้าที่
เป็น คือตอนนี้เป็นความชัดเจนนะครับเป็นความชัดเจนที่มีเหตุ
ครับ
ที่มีหลักฐานแล้วก็เหตุการณ์ที่คนเนี่ยได้ร้องเรียนเข้ามาเยอะมาก
อืม
นะครับการแรกเลยก็คือว่าเอาคนต่างจังหวัดก่อนนะฮะ
ครับ
คนต่างจังหวัดเนี่ย นะครับก็ถูกเรียกว่าถูกสกัด ถูกกลั่นแกล้ง
ครับ
มีทั้งวาง ตะปูเรือใบนะครับให้เกิด
อืม
จะต้องเสียเวลานะครับ
ครับ
มีการกลั่นแกล้งมีการหน่วงเหนี่ยวนะครับมีการ บังคับข่มขู่ให้กลับนะครับ
อืม
ทั่วทุกสารทิศ
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้คนเข้ามาชุมนุมถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นริดเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพ
อืม
ที่ประชาชนชาวไทยเนี่ยมีตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
อันนี้ชัดเจนก็เรากำลังรวบรวมข้อมูลทั้งหลายเนี่ยนะครับจากแหล่งข่าวต่างๆคือเวลาเรารวบรวมเนี่ยเราไม่ต้องการแค่คำพูดแต่ว่าเราต้องการเหตุการณ์ภาพถ่าย
อืม
เวลาตลอดจน
อืม ใบสัญญาเช่ารถ
สิ่ง สิ่ง
ใบอะไรต่างๆครับ
ถูกต้องครับเราก็พยายามทำตรงนั้นนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เราก็มีข้อมูลพอสมควรที่จะใช้เป็นหลักการที่จะ ไปพูดง่ายว่าร้องเรียนนะครับร้องเรียน ใครก็ได้ที่รับการร้องเรียนเนี่ยประชาชนเนี่ยครับอยากจะร้องเรียนประชาชน
ครับ
ทั้งหลายเนี่ยว่า สิทธิ เสรีภาพของประชาชนชาวไทยเนี่ย ถูกเขายึดไปหมดแล้ว
ครับ
ถูกเขา ขยี้ไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีเหลืออะไรแล้วนะครับ
ครับ
เราสิทธิของเราขาดหายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วนะครับมันจะเป็นการ สร้างนะครับสิ่งที่เลวร้ายในอนาคตก็คือว่าเป็นเผด็จการแบบ เด็ดขาดเบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับสำหรับคนในกรุงเทพเนี่ยนะครับเขาก็หาเรื่อง นะครับหาเรื่อง อย่างที่คุณอภิรัตน์บอกว่าเขาก็มีการตรวจยึดนะครับ
อืม
แล้วก็พูดง่ายว่า ข่มขู่
ครับ
นะครับประชาชน ประการแรกก็คือว่า ใช้หน้าตาก่อนหน้าตา
ครับ
เรียกว่าเรียกว่าหน้าตาไร้ซึ่งความเป็นตำรวจ
อืม
นะครับเหมือนกับว่า
ขึงขัง
ขึงขัง
อืม
หน้าตาเหี้ยมโหดนะครับใส่
อืม
คุณป้าแก่ๆคุณยายแก่ๆที่อยากจะมาร่วมกับเรานะครับเขาก็ทำครับอันนี้เป็น
ครับ
มันมันมันกลับมาเป็นยุคหฤโหดอีกสักครั้งหนึ่งหรือเปล่าในโลกนี้นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความเลวร้ายของ การเมืองเมืองไทยอย่างชัดเจนนะครับที่ว่า
ครับ
มีรัฐหฤโหดซึ่ง อะไรล่ะหัวข้อเราคือรัฐอำมหิตนะครับตอนนี้หฤโหดอำมหิตใกล้เคียงกันแต่ความอำมหิตนี้เราจะพูดกันนะครับ
รัฐอำมหิต ครับ ครับ
เราจะพูดกันว่ามันจะอำมหิตยังไง
อืม
นะครับแต่เอาเป็นว่าณตรงนี้เนี่ยนะครับ ประชาชน ทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
ถูกริดรอนสิทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ครับ
เพราะว่าอำนาจรัฐเนี่ยใช้ทุกวิธีทางที่จะกดดันขัดขวาง นะครับสกัดกั้น ข่มขู่เพื่อมิให้ประชาชนเนี่ยเข้ามารวมตัวกันณบริเวณพื้นที่ชุมนุมขององค์การพิทักษ์สยาม
ครับ
นะครับ
ซึ่งเป็นการริดรอนสิทธิของพี่น้องประชาชนโดยอ้างพรบความมั่นคงที่ประกาศเพียงแค่สามเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่รัฐนั้นปฏิบัติทั่วทั้งประเทศนะครับเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้าเราจะให้ดู ภาพ บรรยากาศการชุมนุมแล้วก็จะมาพูดคุยกันกับท่านพลอากาศโทวัชนะกันต่อครับพักสักครู่ครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะให้ดู บรรยากาศในวันที่ ยี่สิบสี่ ช่วงการเดินทางเข้าไปบริเวณเวทีชุมนุมของพี่น้องประชาชนนะครับถ้าทีมงานพร้อมแล้วเชิญครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศนะครับ
จูงอยู่ รถกองรถกองทางผู้ต้องหาครับ ขอรับรถกองทางครับ เชิญมาที่หน้าพกครับ เอาตังค์เข้าไป
พี่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตำรวจหาคุมตัวไปที่ไหนอะ
ไม่เป็นไรครับหยุดหยุดก่อน เจ้าหน้าที่ทำงานไม่เป็นไรครับ
ผู้สื่อข่าว
รถควบคุมผู้ต้องหาครับ รถควบคุมมาตรงนี้เลยแม่งโง่เขาจูงอยู่ รถกองรถกองทางผู้ต้องหาครับ ขอรับรถกองทางครับ เชิญมาที่หน้าพกครับ เอาตังค์เข้าไป
พี่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตำรวจหาคุมตัวไปที่ไหนอะ